เรียนดี มีคุณธรรม ทุกย่างก้าว คือวิถีชีวิตแห่งอิสลาม โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารู
เราดารุนอูโลนิบงบารู นำความรู้ที่มาจากอิสลาม สร้างปลูกฝังเข้มแข็งให้เป็นผู้นำ ความรู้สู่คุณธรรมนำคนสู่
ถ้าพูดถึงโรงเรียนก็จะนึกถึงการเรียนในห้องแสนน่าเบื่อ แต่ที่นี่ไม่มีคำว่าเบื่อแน่นอนครับ ไม่น่าเบื่อจริงๆด้วย
จากสุนนะ
โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารู
โรงเรียนเราส่ง
เป็นหนึ่งในโรงเรียนในประถมที่เป็นทั้งโรงเรียนสอนสามัญและศาสนา นอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมเพิ่มเติมด้านการเรียนศาสนา กีฬาและอื่นๆมากมาย แล้วก็ยังมีหลักสูตรการเรียนที่พิเศษมากอีกด้วยครับ โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารูที่นี่นะครับจะเป็นโรงเรียนที่ให้ความรู้หลักสูตรแบบ โอ เอ นะครับ โอ เอ นะครับคือการเรียนแบบยกสถานการณ์หรือปัญหาตัวอย่างหนึ่งมา และให้นักเรียนระดมความคิด และเพื่อที่จะแก้ปัญหานั้น แล้วจากนั้นเอามานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ ซึ่งความรู้ที่ได้จากการเรียน โอ เอ นี้ครับไม่ใช่แค่การที่เราได้รับรู้ความรู้นั้นอย่างเดียว แต่การเรียนอย่างนั้นจะให้เรารู้จักวางแผน รู้จักคิดเองทำเอง และกล้าแสดงออกด้วยครับผม โรงเรียนสหกรณ์เพราะมีขนมให้กิน
สนามฟุตบอล เพราะได้เล่น
ชอบคณิตศาสตร์เพราะสนุกดี
อืม ศิลปะ สร้างสรรค์จินตนา กับการเลือกสภาพแวดล้อมให้กับตัวเรา
ดังนั้นการเลือกเรียนควรเลือกที่ดี
ตัวเราก็จะมีความสุขดีด้วย
สามสองหนึ่ง